คนน่ะประสบความสําเร็จนะคะไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะวันนี้กับปีใหม่หลดเยอะนะคะหอมแดงมะม่วงก็ให้รสเปรี้ยวนะคะเสร็จแล้วนะคะแม่แดงก็จะใส่จานนะคะใส่จานให้กับเพื่อนๆเบิ้งนะคะเพื่อนมาย้ำมะม่วงก่อนนะคะย้ำมะม่วงกับทำการย้ำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วขย้ำนะคะเพื่อนอยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวเพื่อนมาย้ำมะม่วงก่อนนะคะย้ำมะม่วงกับ ทำการย้ำแบบนี้นะคะปอเกเปือบเสร็จแล้วย้ํานะคะเพืเ่อนๆอยากกินอาหารเ,เปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวมีดนะคะย้ําเสร็จแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของย้ําบะม่วงกับสินี้อ่ะแม่แดงกับสีไส้หอมแดงนะคะหอมแดงนะคะใส่บกเกลือเทศน้ำกะละหน,น้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะเพื่อนเนย้ํมาะม่วงแสนอร่อยนะคะเปรี้ยวกรอบนะคะบายยมาเบิ้ลเครื่องปรุงของ่แด,ดงนะคะทุกคนค่ะ แม่แดงไดต่างๆใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี่นะคะมีข้าวกัวนะคะมีข้าวัวมีน้ำปลาดามีพริกป่นมาเบิ้งเครื่องปรุงสดแรงนะคะทุกคนค่ะแม่แดงเดต่างๆใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี่นะคะมีข้าวกัวนะคะมีข้าวัวมีน้ำปลาดามีพริกป่นมาเบิ้งเครื่องปรุงสดแรงนะคะทุกคนค่ะแม่แดงเด้ต่างๆใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี่นะคะมีข้าวัวนะคะมีข้าวัวมีน้ำปลาดามีพริกป่นสีพร้อมกันกับแม่แดงเนาะ ตอนนี้ก็มาย้ำมกมวงกันค่ะเพื่อนๆอนอยากจะพาะเหตุย้ำมกม้วงนะคะวัาดูอุปกรณ์กับมีบกมวงนะคะมาอัดขีดย้ำมกม้วนนะคะอยากจะมาให้ทรงกําลังใจให้กับเพื่อนๆนนะคะเพื่อนๆืนที่กาลังทําขีดเดียวอยู่นะคะแม่แดงกะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะประสบความสําเร็จนะคะไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะมันนีกับปีใหม่มีีนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะมีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของยำบกมวงกับสินี้อ่ะแม่แดงกับสิไส้หอมแดงนะคะหอมแดงแ้วก็ใส้บกเกรอเทศน้ำล้วมาอาัดขิดยำบกมวงนะคะล้วก็มาให้ทรงกําลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กาลังทําขิดเดียวอยู่นะคะแม่แดงกระขอกให้เพื่อนๆฝากนะคะ ย้ำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะก่อเกิดแล้วก็ย้ำนะคะไม่ได้แต่ะต่บดใส่ใส่ห่อนะคะจะใส่วิธีการย้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆคนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะย้ำโคโลโคเลโคเลโคเ,เลนะคะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะใส่หอมแดงนนะคะใส่บสชเสตนะคะพร้อมเติมสิ มาอัด้ีดยำบวมนะคะแบบมาให้ส่งกําลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กาลังทําขีดเดียวอยู่นะคะมาแดงกระขอให้เพื่อนๆเยอะนะคะหอมแดงมะม่วงก็ให้รสเปรี้ยวนะคะเสร็จแล้วนะคะมาแดงกระใส่จานนะคะใส่จานะะาจาให้กับเพื่อนๆเบิ้งนะคะคนหนามีพ, Sing มพริกป่นแล้วก็น้ําตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงลวนนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอามะม่วงใส่นะคะก็ทําการยานะคะนะคะเพื่อเพิ่มสีสัน ยำบกม่วงใบแดงนี้ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วน้ำปลานะคะน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนะคะผงนัวแล้วก็พริกป่นแล้วนะคะปี2 5 6 7นะคะกลับมาส่งกําลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะอันนี้อ่ะพลังไอ้นี้กาลังใจเก่าพันกลับไปในครัวสนาสตะพนนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนวนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอามะม่วงใส่นะคะก็ทําการยำนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะย้ำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเบ่นบยากเลยนะคะบ่อยากเลยนะคะสวัสดีทักทายนะคะเมื่อนี้สิพามาเห็ดยำบกม่วงนะคะยำบกม่วงอุปกรณ์ตอนนี้มีบกม่วงก่อนนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนเพื่อแต่ว่าแม่แดงจะพักนะคะอ่านี่แม่แดงทําการย้ำเสร็จแล้วนะคะยำบกม่วงเสร็จแล้วนะคะเพื่อเพิ่มสีสัน ยำบกม่วงใบแดงนีข้าวคั่วนะคะขาค้าวคั่วน้ำปลาละนะคะน้ำปลาละน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนะคะผงนัวแล้วก็พริกป่นแล้วเบิ้งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะแม่แดงได้ตัวจ้าใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาละมีพริกป,ป่นนะคะย้ำก่อนนะคะเพื่อนๆขานี่นะคะก็เผื่อแล้วก็ย้ำนะคแะม่แดงจ้า จะบดใ,ใส่ห้อนะคะจะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆตนหนามีพริกป่นแล้วก็น้าตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนวลนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอามะม่วงใส่นะคะก็ทําการยำนะคะทุกคนอนะ่ะประสบความสําเร็จนะคะไปพมพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะมันมีกปีใไม้ละ,ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงกับแม่แดงนะเพามันจะอร่อยขนาด เป็นแบบไหนนะคะย้นเสร็จแลว้วนะคะเพื่อนๆพอนองอยากเลยนะคะบน่องอยากเลยนะคะสเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆคะ่ะย้ำบกม่วงของแม่แดงนะคะ สเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน,นค่ะย้ำบกมวงของแม่แดงนะคะปากนะคะย้ำก่อนนะคะเพื่อนๆคื่อนี่นนะคะกเ็เกิดแล้วก็ย้ำนะคะไม่แดงค่ะจะบดใส,ใส่ห้อนะคะจะใส่วิธีการย้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆมาเบิ่งเครื่องปรุงแม่แลงนะคะทุกคนคะ่ะแม่ดแดงได้ตั้งคะ่ะใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยและะ้นนะะวนะคะในนี้นะคะมีข้าวกัวนะคะมีข้าวขัวมีน้ำปลามีพริกป่นนะคะอ่านี่มแม่แดงทําการย้ำเสร็จแล้วนะคะย้ำบกมวงเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะยำเสร็จแล้วนะคะพเพื่อบนบุ้งยากเลยนะคะบุยากเลยนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะเพือ่อนยำมะม่วงแสนอร่อยนะคะรสชาติเรียวกมกล่อมนะคะบายเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะามันจะอร่อยค่น ทักท,า,ทายนะคะเมื่อนีส้สะพาะมาเห็ดยำบัก่วงนะคะยำบกัก่วงอุปก,กรณ์ตอนนี้มีบัก่วงก่อนนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่แดงจะพาตนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะยำโคโลโคเลโคเลโคเลนะคะนีหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บจะเทศน,นะคะพร้อมเพื่อนๆื่อนมายำบัก่วงก่อนนะคะยำบัก่วงกัะทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วกอยยำนะคะเพื่อนๆอยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยว าตาจะเป็นแบบไหนนะคะยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะทุกคนน่ะประสบความสําเร็จนะคะไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะวันนี้กับปีใหม่ละเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะตอามันจะอร่อยขนาดไหน,นะค,ะคนโคเล่โคเล,ล่นะคะคเพื่อนเนพะื่นะยำโคโลโคเล่โคเล่โคเล่นะ,นะคะนี่ าตาก็จะประมาณนี้นะคะใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บุกเสตนะคะพร้อมเพลินสีฉันนะคะ,อะหอมแดงก็สามารถทานได้แล้วก็บ่เป็นหวัดนะคะเ,เพื่อนๆไปย่นนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนวลน,นิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอาเม,มี่ยงใส่นะคะก็ทําการย้านะคะตากนะคะย้าก่อนนะคะเพื่อน่นานี่นะคะก่อเกอกแล้วก็ย้านะคะไม่ได้กะจะบดใส่ใส่ห้อนะคะจะใส่วิธีการย้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่แม่แดงทําการย้เสจแล้วนะคะย้ำบักม่วงเสร็จแล้ว้าตาก็จะประมาณนี้นะคะนะ่าทานไหมคะเพื่อนเพื่อยำบมะม่วงแสนอร่อยนะคะรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะบายสวัสดีทักทายนะคะเมื่อนี่สิพามาเห็ดยำบักม่วงนะคะยำบกักม่วงอุปกรณ์ตอนนี้มีบกม่วงก่อนนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนเพื่อแต่ว่าแม่แดงจะพักนะคะนี่แม่แดงทําการย้เส็จแล้วนะคะ ยำมะม่วงเสร็จแล้วถัดมาเบิ้งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะแม่แดงได็ดตุ๋นกันใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวกัวนะคะมีข้าวกัวมีน้ำปลาดามีพริกป่นค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะามันจะอร่อยขนาดไหนดนะคะคนโคเล่โคนะคะเพื่อนๆนะยำโคลโคเล่โคเล่โคเล่นะคะนี่ ตากะจะประมาณนี้นะคะใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บวบกระเทียมนะคะพร้อมเพิ่มสีฉันนะคะ่หอมแดงก็สามารถทานได้แล้วกับ่เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆไปยืมเผื่อนมาย้ำหมกม่วงก่อนนะคะย้ำหมกม่วงกันทำการย้ำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วย้ำนะคะเพื่อนๆอยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวมีดนะคะย้ำเสร็จแล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของย้ำหมกม่วงกับสินี้อ่ะแม่แดงกับใส่หอมแดงนะคะหอมแดงแล้วก็ใส่บกเกรอเทศน้ำค่นะคะ มาอดขีดย้ำามกมวงนะคะแดกมาให้ส่งกําลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กําลังทํคลีดเดียวอยู่นะคะมาแดงกระขอให้เพื่อนๆตากนะคะย้ําก่อนนะคะเพื่อนๆขานี่นะคะก็เกลือแล้วก็ย้ํานะคะไม่แดกะต่บดใ,ใส่ไฮ้อนะคะจะใส่วิธีการย้ําแบบนี้นะคะเพื่อนๆดีฉันนะคะอหอมแดงก็สามารถทานได้แล้วก็บาเป็นวัดนะคะเพื่อนๆประยุ์ตาจะเป็นแบบไหนนะคะย้ําเสร็จแลว้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากลนะคะเพื่อนมาย้ำหมกม่วงก่อนนะคะย้ำหมกม่วงกันทำการย้ำแบบนี้นะคะพอกเปลือกเสร็จแล้วก็ย้ำนะคะเพื่อนอยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวมีดนะคะย้ำเสร็จแล้วเ้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของย้ำหมกม่วงกับสิ่งนี้อ่ะ